เราอยู่ในเกมมือถือเล่นเป็นแมวนะครับ ตัวเกมเป็นลิขสิทธิ์แท้เวอร์ชันเดียวกับ พี ซี แล้วก็ วี อาร์ อันนี้เป็นโจอี้นะเป็นหัวหน้าแก๊ง ที่จะคอยมอบภารกิจให้กับเรา เดี๋ยวตัวเกมจะสอนเล่นก่อนนะครับ ให้เราทำตามภารกิจเนาะ พอจบภารกิจเราก็จะได้ปลาแบบนี้ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยมีโฆษณาเข้ามาแทรกนะประมาณทุกๆหนึ่งนาที แล้วก็บางภารกิจเนี่ย เราจะต้องดูโฆษณานะเพื่อเล่น เดี๋ยวรอโฆษณา วิธีเล่นเกมตีตัวตุ่นนะครับ คือเราแตะที่ตัวตุ่นที่โผล่มาเลย เดี๋ยวเราไปชั้นสองกันต่อนะครับ เราก็โยนหนังสือห้าเล่ม โจอี้ก็จะให้เราไปนอนนะพักผ่อน หลังจากนี้นะครับ ถ้าใครที่ ไม่อยากให้มีโฆษณา เข้ามาแทรกนะครับ สามารถทำได้สองแบบ แบบแรกก็คือการสนับสนุนเกมนะครับ มันจะมีปุ่มทองทองอยู่ข้างล่างภารกิจ ให้เราเติมเงินนะครับ สามร้อยห้าสิบ บาท หรืออีกวิธีหนึ่ง อันนี้เราต้องสลับไปสลับมานิดนึงนะ ก็คือการ ปิดเน็ตนะครับ เล่น เปิดเน็ตเล่นอะไรแบบนี้ คือตอนนี้เราทำภารกิจที่มันไม่ได้ใช้ เน็ตก่อนนะครับ พอเราปิดเน็ตใช่ไหมครับ แล้วก็มาเล่นเนี่ย ให้เราเน้นภารกิจที่ ยังไม่ใช้เน็ตนะครับในการเล่น อันนี้คือให้เราเล่นเปียโนนะครับ แต่ว่าเปียโนเนี่ยเราต้องดูโฆษณาใช่ไหม เราก็ไปทำภารกิจอื่นก่อนนะครับ ที่ไม่ใช่ การดูโฆษณา อย่างเช่นการแตะนะครับ รูปภาพ แบบนี้ เราสามารถปีนกำแพงได้นะ หลังจากนั้นเราก็ไปกระโดดขึ้นบนตู้นะครับ หรือว่าจะ ไปทำลายลูกโป่งก่อนก็ได้ ไต่ผนังเอาก็ได้นะครับ ง่ายดี ทำลายลูกโป่ง ห้าใบนะห้าลูก ตรงนี้มีปลา เอาปลาไปใส่ตู้ก่อน หรือว่าเราจะไปเล่นกับคุณยายเลยก็ได้นะ ถ้าใครที่ไม่อยากทำภารกิจนะครับ จะปาใส่คุณยายเดี๋ยวคุณยายเจ็บ เรามาทำภารกิจกันต่อ
You've got to for me.
ได้สี่แล้วนะครับ ขาดอีกหนึ่ง ตรงนี้แล้วกัน ใกล้ดี
I want
ทีนี้ก็จะมีภารกิจให้เราปีนนะครับ ให้เราไล่จับหนู แล้วก็เล่นเปียโน ไล่จับหนูคืออยู่ตรงเนี้ย คือเราต้องดูโฆษณาใช่ไหม ถ้าใครที่ไม่ได้ซื้อนะครับ ไม่ได้ซื้อสนับสนุนตรงนี้นะ ถ้าเราซื้ออ่ะเราก็จะได้ปิดโฆษณานะครับ เราก็จะได้นั่นนี่มากมายเลย สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ซื้อเนาะ ให้เราออกเกมนะครับ แล้วเปิดเน็ตเล่น มา เดี๋ยวเรามาไล่จับหนูกัน เดี๋ยวปาคุณยายแล้วคุณยายเจ็บ ปาข้างล่างนี่แหละ
Oh,
<laughs>
Ah,
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ